我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Kaofang Area เย้วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษทุกคนเพราะว่าฟางเนี่ยกำลังจะไปรับน้องแมวนั่นเอง เย้ จะบอกว่าได้เลี้ยงแมวแล้วนะคะ คือฟางเนี่ยอยากเลี้ยงแมวมานานมากเราก็รอมานานมากเหมือนกันนะคะ แมวตัวแรกที่เราเลือกเลี้ยงเนี่ยฟางเลือกเป็นสกอตติชมานะคะ จริงๆอ่ะฟางไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะเป็นสกอตติชหรือบริติชเพราะว่าชอบทั้งคู่เลย แต่ว่าในเมื่อได้สกอตติชมาก็โอเค แล้วก็น้องเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็น้องก็มีชื่อแล้ว ซึ่งก็คือชื่อฟอสซิลนั่นเองต้องขอบคุณน้องๆ follower นะคะ ที่ช่วยกันตั้งชื่อให้ จะบอกว่าถูกใจฟางกับแฟนมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูฟาร์มนิดหน่อย พาไปดูพ่อ พาไปดูตาของน้อง แล้วก็พาไปดูน้องกันนะ เผื่อใครเนี่ยสนใจแมวก็จะได้ไปติดตามที่ฟาร์มได้เลย ไปดูกันเลย
你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都贪恋着你的好。有时候我
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ฟาร์มแมวแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะพาทุกคนมารู้จักพี่พันธุ์เจ้าของฟาร์มนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พันธุ์เจ้าของฟาร์มฟ้าจะให้ทุกคนดูก่อนว่าแมวที่นี่เยอะมาก อันนี้แค่ส่วนหนึ่งคือตัวที่อยู่ข้างนอกนี่ก็คือปรับให้เข้ากับคนใช่ไหมคะ
ใช่ จะมีแมวที่อยู่ที่ฟาร์มด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็แมวที่เราจะเอามาปรับนิสัยให้แบบว่าให้ติดคนให้เล่นกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนดูน้องคนนี้ ตัวละหนึ่งแสนบาท นี่เขาเป็นสีสว่าง ไม่ไม่แต่ตัวนี้นะคะ แย่งกันไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีเจ้าของแล้วนะ
มีเจ้าของแล้ว
โอ้ เล่นได้ใหญ่เลยอ่ะ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบว่าแมวท้อง โตแล้วหน่อยจะเอามานี้ถ้าถ้าเกิดคลอดใหม่ๆแล้วจะไว้ข้างบน มันจะมีอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องเนอร์เซอรี่แต่ห้องนี้ก็คืออุ้ยเด็กๆจะโตโตกันหน่อยเอาลงมาได้ บางตัวที่จะใกล้สมก็เอาไปปรับข้างนอก ตัวที่ยังไม่ได้ใกล้สมก็จะอยู่ข้างใน อันนี้แม่ท้อง ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเด็กๆก็จะมานอนเล่นกันมาลับเล็บกันอะไรแถวนี้
อืม แมวเยอะมาก นี่แค่ส่วนหนึ่ง ไม่นับรวมข้างนอกและนับข้างบน ที่นี่มีถึงห้าสิบตัวไหมคะ
ประมาณค่ะ
โอ้โห
都贪恋着你的好。
นี่ไงตาโตโต
อันนี้ก็จะเป็นแม่ทอง
ตัวนี้ตาฟ้าสวยมากตัวนี้
喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就是我的女主角。
有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的。
ตัวนี้แบบโคตรดี นี่เหรอเธออยากได้แบบนี้เหรอนี่กระโดดแบบนี้เลยเหรอ กระโดดไม่หยุดเลยนะดูดูตัวนี้ อุ้ยอย่าอย่าอย่ากระโดดไม่หยุดเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นตาสองสีเป็น rare item เลยหายากมากยิ่งถ้าแบบว่า ยิ่งถ้าแบบว่าแบบถ้าลูกออกมาตาสองสีราคาก็จะสูงขึ้นด้วย ใครอยากได้ rare item นะคะที่นี่ก็มีมีทั้ง British แล้วก็ Scottish เลยนะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นคุณแม่ตาสีฟ้า
แม่กลัวแม่กลัวแม่กลัวเด็กๆซินดี้
ตลอดเลย อ๋อ โอ้ยโอ้ยน่ารัก
เขาก็
ตัวเต็มกล้องเลยตัวนี้
เออ
อยากออกกล้องเหรอลูก
แหม แหม
โอ้ ทำไมอ่ะออกกล้องหนู
โอ้ย เป็น British นะคะตัวนี้ เป็นแชมป์ด้วยใครอยากได้ลูกตัวนี้ต้องติดตามรอที่หน้าเพจเลยต้องแย่งกันนะต้องแย่งกับฟางนะทุกคน ตัวนี้คือมาเตอร์นะคะเป็นคุณตาของน้อง
มันลงพุงแล้วว่า
ดูดูดูหน้ามาดูหน้ามา
เหมือนแมวท้องอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
มาตื่น
ขวบนะคะ
ประมาณสี่สี่ปีกว่า
ตัวนี้สี่ปีนะคะน้ำหนักเกือบเจ็ดโลแล้วทุกคนดูดีดูดีดูพุง ตัวใหญ่มากตัวนี้เป็นสกอตติชแท้ไม่ใช่
สี ไม่ใช่บีติสนะคะ
British นะทุกคนตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะคะคือสกอตติชค่ะสี lilac white สวยมาก
ห้องนี้หนูนานๆได้เข้าทีนะลูก สาวๆทั้งนั้นเลย
ตัวแน่นมากแล้วขนแน่นมากด้วยทุกคน
นิสัยดี
โอ้ย
อ้อน อ้อนอ้อนอ้อนโอ้ย
ต้องกินข้าวเยอะแน่ๆเลยตัวเนี้ย
เรียกเธอเหรอลูก
มาเตอร์ทุกคนเห็นปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาผู้ชายมาเอาผู้ชายมา
เห็นนะเห็นมาเตอร์ไหม
ก็จะเป็นสีไลแลกตัวเนี้ยสีไลแลก สีจะหายาก
พี่มาตื่นจริงจังใช่ไหม ตัวนี้คือพ่อของน้องฟอสซิลนะคะอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะ
เป็นสี point อะค่ะ British เอ็น วาย
อุ้ย
สองหนึ่งสองสาม
ลอง ลอง
ที่บ่นก็จะ
เป็นแมวขี้บ่น
ใช่ที่บ่นที่โวยวาย
แต่ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัวนั้นคือตัวใหญ่
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ตาสีฟ้าด้วย
ใช่
ดู หล่อจริง
ขี้อ้อนด้วยขี้อ้อนโอ้ยหัวติดเลยหัวติด
ขี้อ้อนแล้วก็ขี้บ่น
ใช่ นี่คือเหนียง
โอ้ย พักเบรกมาคุยกับพี่พันธ์กันก่อนนะคะ เราจะมาถามพี่พันธ์ว่าพี่พันธ์เนี่ยทำฟาร์มนี้มากี่ปีละ
เริ่มทำฟาร์มมาปีนี้เข้าปีที่หกค่ะ
จุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นก็คือตอนแรกเนี่ยพี่เป็นคนเลี้ยงหมาชอบหมามากไม่ชอบแมวเลยคราวนี้ว่าพอมีน้องเนาะก็คุณแม่บอกว่าอย่าเอาหมาเลยก็เลยเอาไปคืนฟาร์มแล้วพอน้องโตได้ประมาณหกเจ็ดขวบน้องบอกว่าอยากเลี้ยงแมวจะไปเอาแมวข้างถนนพี่ก็บอกหยุดหยุดหยุดอย่าพึ่งก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ขอศึกษาก่อนเริ่มแรกเลยก็ศึกษาสกอตสกอตติสอ่าเอาพันธุ์สกอตติสมันน่ารักมันขี้อ้อนมันอย่างนู้นอย่างนี้ก็เอามานั่นแหละเริ่มต้นเลี้ยงก็คือจุดเริ่มต้นอันนี้เลี้ยงสกอตมาก่อนนี้พอสกอตไปก็เริ่มไปดู British โอ้ British มันน่ารักเนาะ แล้วก็ไปศึกษา British ขี้อ้อนนั่นแหละก็เลยเอา British เข้ามาอีกก็เลยกลายเป็นมีสองพัน
แล้วจุดเด่นของฟาร์มที่นี่
จุดเด่นของฟาร์มพี่เนี่ยพี่เน้นเลยนะเรื่องความสะอาดแมวพี่เยอะขนาดเนี้ยมันจะต้องมีกลิ่นบ้างแล้วแต่เข้ามาเนี่ยลูกค้าทุกคนจะแบบไม่ได้กลิ่นอะไม่ได้กลิ่นที่แบบว่าไม่พึงประสงค์นี่แหละเราจะเน้นเรื่องความสะอาดให้ลูกค้า นี่เป็นแมวรับแขก
โอ
เน้นเรื่องความสะอาดแล้วก็ใส่ใจคือแมวที่ออกไปทุกตัวจะคุ้นคนเพราะว่าพี่จะไม่ไม่ได้ธุรกิจจ๋าแมวทุกตัวพี่จะเล่นจะเลี้ยงแล้วก็เอาไปนอนด้วยทุกตัวให้เขาอยู่กับเราให้เขาเอออยู่กับคนอะไรอย่างเงี้ย
้ แต่เท่าที่เห็นรูปในเพจเนี่ยลักษณะเด่นเหมือนทุกตัวจะแก้มอย่างนี้หมดเลยใช่
อ่าจะหน้ากลมหน้ากลมตาโตพอเล็กได้สักระยะหนึ่งก็จะแบบว่าฟูคราวนี้ว่าจะบานออกออกข้างตาโตกลมจะมีช่วงยืดอ่ะเขาจะยืดสักประมาณสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเขาจะยืดแต่พอไปสักหกเจ็ดเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวฟอร์มเขามาเขาก็จะกลับมากลมเหมือนเดิม
โอ้ยอ้อน อ้อน
เสกปิ๊งให้อ้อน
เห็นไหมทุกคนแมวที่นี่คือแบบอ้อนทุกตัวเลยใครอยากได้แมวอ้อนๆไม่ผิดหวังค่ะให้พี่พันธ์ฝากช่องทางติดตามหน่อยถ้าใครที่สนใจแมวที่ฟาร์ม
ได้ค่ะไปทางเพจนะคะ Cattery by Punchy Juice
ขอบคุณพี่พันธ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒
นี่ตัวนี้นะคะคือน้องฟอสซิลของเราที่เราจะพากลับบ้านวันนี้ จะกลับเป้าเอ่ยน้องจะกลับเป้าเอ่ย เห็นไหมเขาติดเล่นเธอได้ทั้งคืนแน่ อยู่ไปดีกว่า
ผิดเล่นผิดเล่น
นี่ไปแล้ว อ่ะพอพาออกข้างนอกไม่ร้องเลยอ่ะ เมื่อกี้อยู่ข้างในร้อง
อืม
เป็นแมวสายเที่ยวหรือเปล่าเรา
<chuckles>
นี่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปแล้ว